อ้าวมาแล้วน้องอู <laughs>
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยแหละเจ้าของเคล็ดลับของเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะอยู่ข้างๆเรานะคะ กับบลูเอริกาแล้วก็ไผ่พาทิตย์นั่นเองนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้เจอมานานมาก แต่ตอนนี้ดูสวยขึ้น ดูเด็กลง มีเคล็ดลับอะไรดีต้องบอกกันเลย
ค่ะก็เคล็ดลับของบูก็คงต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เปิดบริษัทอาหารเสริมเนาะที่ดูแลทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องความสวยความงาม ซึ่งบริษัทนะคะก็ชื่อบริษัทคณาอัน แต่ว่าอาหารเสริมของเราหรือว่าสินค้าทุกตัวที่จะออกมาเนี่ยอยู่ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Amore เล่านิดนึง Amore แปลว่าความรักที่รัก
อ๋อฮะ
เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือเราต้องการให้ความรักความจริงใจกับลูกค้า แล้วก็จุดเริ่มต้นของบูก็ต้องเล่าว่าจริงๆบูเองทานอาหารเสริมแล้วก็ถึงวัยที่อยากจะรู้สึกว่าดูแลสุขภาพแล้ว
ค่ะ อ๋อฮะ
ก็เลยเริ่มมาศึกษาว่าอยากจะทานอาหารเสริมอย่างจริงจัง แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อเวลาศึกษาเยอะขึ้นเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรยังไงดีทำให้สุดท้ายเลยอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
อือฮึ
ก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวเองดีกว่า เพราะจะได้มั่นใจว่าทุกอย่างที่อยู่ในสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ดีจริงเห็นผลจริงปลอดภัยจริง
สำหรับผมนะฮะก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง
อืม
นะครับที่ว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องอาหารเสริมเลยจะสนใจแค่ว่าเราดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะฮะพอ อายุ 25 เริ่มออกกำลังกายปุ๊บก็ศึกษาไปในเรื่องของการ ดูแลหุ่นอะไรพวกนี้ใช่ครับก็เลยเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเรากินครบ5หมู่แล้วเรานอนพักผ่อนเพียงพอเราออกกำลังกายได้ถูกต้องแล้ว
ผู้ชายอะเนอะอ๋อ ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรหน้าตาผิวพรรณที่สดใสพออายุสัก27 ช่วง 27 ปีเนี่ยถ่ายละครมีอยู่กลางแดดทำถ่ายละครหนักมากก็เลยแบบลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็เลยรู้ว่าอ๋อผิวพรรณของเราเนี่ยแบบมันขาดความชุ่มชื้นมันขาดคอลลาเจน
ที่สำคัญอายุเริ่มเยอะเราด้วยปะ ตามวัยตามวัย
ใช่มันเป็นไปตามอายุเลยแล้วก็เสื่อมถอยลงฮะร่างกายก็ผลิตได้น้อยลงก็เลยต้องแบบเฮ้ย
อ่าฮะ
สงสัยต้องหาคอลลาเจนมาเติมให้กับร่างกายแล้วแล้วจะหายังไง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะก็ไปศึกษาคอลลาเจนมาจากอะไรอ๋อมีหนังหมูหนังปลาเราก็
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องกินหนังปลาหนังปลาจะกินจากไหนถึงจะพอปริมาณมันต้องมาก
อืม อืม
ก็เลยมันไม่มีฮะหนังปลามีคอลลาเจนอ๋องั้นต้องไป ทานคอลลาเจน
อืม
ทีนี้ก็เริ่มแบบไปลองหาทานดู
ค่ะ
นะฮะก็ ทานไป หลายยี่ห้อเหมือนกันก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ
อืม
รู้สึกว่าทานคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยได้แต่ ประเด็นก็คือว่าส่วนใหญ่เป็นคอลลาเจนที่แบบมีสำหรับผู้หญิง
อืม
นะรสชาติก็จะแบบไม่ค่อยถูกปากผู้ชายอย่างเรา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีไม่รู้ว่าเราไม่ค่อยไว้ใจเป็นคนที่แบบศึกษารายละเอียดลงไปแล้วรู้สึกว่าอุ้ยตัวนี้เขาต้องใส่อะไรอย่างอื่นที่เราไม่ต้องการแน่เลย
อืม ใช่
ก็เลยเป็นจุดเริ่มที่ว่างั้นเราทำคอลลาเจนเองดีกว่าเพราะเรามีความต้องการแล้วมันมีประโยชน์กับร่างกายของเรามาก
ค่ะ
อืม
ก็คิดว่าคนอื่นน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่ม
ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา
ค่ะ
ว่าเป็น
ใช่ครับ
Amore Collagen Plus นั่นเองนะ
ใช่
ใช่ครับ
คะแต่ว่าต้องถามถึงในส่วนของความแตกต่างดีกว่า เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยนะกระแส
อืม
healthy เนี่ยมาแรงมาก แล้วตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างหรือว่าพิเศษจากคอลลาเจนทั่วไปยังไง
ค่ะ อืม
ใช่อย่างผมไม่แกซีเรียสเรื่องรสชาติแล้วก็
อืม
ค่ะ
ความปลอดภัย
อือหือ
แล้วก็เลยแบบผมก็เลยคุยกับบูว่า จะทำอะไรก็ตามนะต้องใส่ตัวที่มันมีประโยชน์จริงๆ
อืม
แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ตามมาเมื่อหยุดทานแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนต้องรสชาติต้องอร่อยกว่าจะได้รสชาตินี้ออกมานี่
ชิมกันจนลิ้นชา
อ๋อ
นานมากครับ
ไม่ได้เลยต้องถูกปากด้วย
ค่ะ
ใช่
สิ่งที่อยู่ในกล่องนี้บูกับไผ่เราทานจริงเราให้คุณพ่อคุณแม่เราให้คนที่เรารักทุกคนทานเพราะ
อืม
ใช่
ว่าเรารู้ว่าในกล่องนี้ดีจริงๆส่วนสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นสำหรับ
ใช่
Amore Collagen Plus ก็คือสารสกัดทุกตัวค่ะจริงๆเราก็ไม่มีความรู้อะไรมากแต่บูไผ่เราเน้นศึกษาแต่เรามีผู้เชี่ยวชาญที่เขารู้จักสารสกัดแต่ละตัวว่าคอลลาเจนจากไหนดีที่สุดจากประเทศไหนดีที่สุดสารสกัดตัวอื่นๆจะช่วยเรื่องผิวขาวช่วยเรื่องใสช่วยเรื่องขับถ่ายแต่ละตัวเนี่ยมันดียังไงแล้วก็ไปคัดสรรลงไปอีกว่าตัวนี้ควรจะมาจากประเทศไหนอะไรยังไง
ค่ะ อืม อ๋อฮะ
แล้วปริมาณที่ร่างกายควรจะรับต่อหนึ่งวันเหมาะสมแค่ไหนค่ะ
อ๋อ เอาล่ะแต่ว่าแน่นอนเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของความขาวกระจ่างใสแล้วยังไม่พอ ยังมีในส่วนของความอ่อนวัยอีกด้วยใช่ไหมคะตัวนี้มันช่วยได้ยังไงอ่ะ
ใช่ โดยจริงๆแล้วเนี่ยตัวคอลลาเจนเองเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวเสริมให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูสดใสขึ้นดูอ่อนเยาว์ขึ้น
อืม อืม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบนะคะว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนมันก็จะน้อยลง
ใช
อืม
อย่างเด็กๆคอ่ลลาเจนก็จะเยอะดูผิวพรรณแบบเฮ้ยดูเต่งตึงอย่าง
ใช่ ใช่ใช่
ใช
นี้น่าสัมผัสแต่พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นบางคนเนี่ย
่
อืม
ไม่ทันถึงเลข3
ค่ะถูกต้อง
หน้าเหี่ยวละบางคนนอนพักผ่อนน้อยเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมเต็มคอลลาเจนกันนิดนึง
ค่ะ เล่าเรื่องคอลลาเจนนิดนึงสั้นๆว่าเอาความรู้เลยนะคะที่ศึกษามาคือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถ้าอายุ
อ๋อค่ะ
20 ขึ้นไปแล้วคอลลาเจนร่างกายเราจะผลิตช้าลงนี่คือสาเหตุที่แบบว่ามีร่องมีรอยหน้ายับของไผ่อะไรเงี้ยริ้วรอยต่างๆซึ่งเป็นความจริงและทำให้ถ้าก่อนที่จะพบเจอคอลลาเจนเนี่ยบูเล่านิดนึงว่าบูเองก็ไปหาคลินิกนะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไปยิงเลเซอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยเสียเงินเยอะเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ได้มารู้สึกว่าผิวบางมากทำให้รู้ว่าเมื่อดื่มคอลลาเจนแล้วเนี่ยไอ้พวกที่แบบต้องไปทาครีมหนักๆหรือไปยิงเลเซอร์แบบผิวบางๆเนี่ยมันบำรุงจากภายในดีขึ้นเยอะมากค่ะคอลลาเจนเติมเต็มรอยหลุมสิวหรือว่าแบบบางทีมีสิวอักเสบก็แห้งเร็วขึ้นเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเหรอมันช่วยเรื่องสิวอักเสบได้คือจริงๆว่ามันดี
ใช่
ช่วยมาก
มากอย่างหนึ่งนะว่าไหมคือคนเราส่วนใหญ่เนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บไปรักษาที่ปลายเหตุ
ค่ะ
ใช
ใช่
แต่อันนี้ถือ่ว่าเป็นการดูแล
ภายในสู่ภายนอก
ในการดูแลภายในสู่ภายนอก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันดีกว่า
แล้วก็ยังมี acerola cherry ตัวนี้ก็เป็นวิตซีเข้มข้นคือเป็นวิตามินซีที่เข้มข้นกว่าการไปทานส้มถึง 30-50 ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อื โอ้
แล้วก็ยังมีสารสกัดชื่ออินูลีน อินูลีนตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่ช่วยเรื่องขับถ่ายเรื่องดีท็อกเพราะว่าเมื่อศึกษาจริงๆแล้วการที่เรามีระบบขับถ่ายที่ดี มันจะทำให้ผิวเปล่งปลั่งด้วย
อืม
คือบางครั้งเนี่ยคิดว่าอยากจะขาวใสแค่แบบว่าทานวิตามินซีขาวใสหรือคอลลาเจนขาวใสจริงๆแล้วมันต้องแบบรวมกันหลาย
อืม
ๆ ตัว ให้ร่างกายระบบไหลเวียนดี อย่างโคเอนไซม์ Q10 มันช่วยทั้งเรื่องชะลอริ้วรอย ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องสุขภาพก็ช่วยบำรุงหัวใจ
ใช่
ให้เลือดไหลเวียนดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วคอลลาเจนยังช่วยเรื่องข้อต่อไขข้อด้วย
อืม
เพราะไผ่เองปวดข้อปวดเข่านี่ต้องทานเลยค่ะ
ใช่
อ๋อเรื่องข้อเข่าอันนี้ก็ช่วยด้วยเห
ใช่
ใช่สุขภาพ
รอ
ใช่ครับก็
เหมือนกัน
อ๋อ
โดยเป็นประสบการณ์ตรงของผมผมเจ็บข้อเท้ามาประมาณสัก2
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ยังไงก็ไม่หายนวดยังไงก็ไม่หายจนแบบได้กินคอลลาเจนกินไปแค่ประมาณเดือนเดียวนะฮะโอ้โหผมกลับไปทำกิจกรรมอะไรได้แบบอย่างเดิมจริง
อืม โอ้โหสุดยอดมากนะคะนี่เราฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ใช้จริงแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะดารานักแสดงเท่านั้นนะคะคนธรรมดาทั่วไปเขาก็ใส่ใจเรื่องของความสวยความหล่อเหมือนกัน
ใช่
นอกจากเรื่องความสวยความหล่อแล้วมันยังมีเขาเรียกว่าเรื่องสุขภาพผิวด้วยนะฮะที่แบบเป็นวัยเขาเรียกว่าวัยแม่แม่
อืม
คุณ
อันนี้
ไว้คุณแม่
แม่คุณ
ประสบการณ์ตรงเลยเป็นคุณแม่ของเพื่อนเนี่ยทำงานอยู่ในออฟฟิศมาตลอดอยู่ในห้องแอร์มาตลอดแล้วก็เป็นคนผิวแห้ง
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แบบว่าทุกๆ2 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีครีมอยู่ในลิ้นชักต้องมาทาโลชั่นใช่แบบว่าผิวแห้งมากแต่พอทานคอลลาเจนไปสักอาทิตย์หนึ่งปุ๊บนี่
อืมต้องทาโลชั่นอ๋อฮะ
โลชั่นไม่ต้องใช้แล้ว
โอ้ยสบายแค่คอลลาเจนนี่เอาอยู่อู้เคยเป็นบางช่วงนะ
ใช่
ค่ะ
บางทีแต่งหน้าไม่ติด
อืม
ครับ
คือแต่งยังไงก็ไม่ติดไม่สวยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแหละถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นเยี่ยมเลยนะคะจากประสบการณ์ตรง
อืม ค่ะ
ใช
ใช่
ซึ่งเขาบอกเลย่ว่าพอหลังจากกินคอลลาเจนแล้วเนี่ยโอ้โหบางทีไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยละ
ใช่
ก็เป๊ะแล้วอย่างของบลูนี่เจอผู้ใช้จริงที่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังบ้างไหมอะ
อืม ของบลูนี่ส่วนใหญ่คนที่ทานเนี่ยนะจะ feedback กลับมาบางที3วันโทรมาละทานดีมากเลยขอสั่งซ้ำบางคนก็7วันแล้วแต่ร่างกายของคนแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราการันตีว่า3-7วันผิวจะเปลี่ยนแปลงค่ะรูขุมขนที่กว้างจะกระชับขึ้นและการที่เรามีรูขุมขนที่กระชับขึ้นเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
ถ้าเรารูขุมขนกว้างเนี่ยมันจะเป็นสาเหตุให้สิ่งต่างๆอุดตันเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูขุมขนกระชับและที่
ค่ะ
ใช่ครับ
สำคัญก็เรื่องขับถ่ายเรื่องนึงที่เป็นจุดเด่นของเราคือเรามีนูรีนะคะลูกค้าทานก่อนนอนตื่นเช้ามาเขาบอกว่าขับถ่ายโล่งเลยไม่ต้องไปนั่งพึ่งยาแบบว่าขับถ่ายหรืออะไรเขาเลยรู้สึกว่าเขา
อืม ค่ะ อืม อ๋อฮะ
happy ทั้งแบบว่าทั้งผิวทั้งขับถ่ายทั้งสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยส่วนใหญ่ feedback ลูกค้าที่ทำให้เราสองคนชื่นใจเนาะ
นี่
ใช่ครั้งแรกก็บอกแล้วโอ้ยหอมอร่อยไม่คาวนะครับพอ
ใช่
ค่ะ
ทานไปเรื่อยๆอุ้ยผิวดีขึ้นขับถ่ายดีขึ้น
อืม
อืม
นั่นแหละครับแล้วก็โอ้โห happy มากที่ลูกค้าพอใจ
ค่ะส่วนใหญ่เป็น feedback ถือว่า ค่ะ
จริงๆแล้วว่าดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่หลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายพอไม่ค่อยขับถ่ายเนี่ยผิวพรรณก็จะไม่ค่อยเปล่งปลั่งสดใส
อืม ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเลยทั้งในส่วนของผิวพรรณขาวสวยกระจ่างใส
ค่ะ
อ่อนเยาว์ด้วยรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัย
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะพาไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของอาหารเสริมแล้วก็สุขภาพค่ะที่จะมาให้คำตอบโดยละเอียดเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบของอะไรบ้างและดียังไงรับประทานยังไงถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปเจอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ สวัสดีค่ะบังเอิญเมื่อกี้ไปคุยกับไผ่แล้วก็บลูมานะคะ
ครับผม
แต่ว่ายังให้ความกระจ่างไม่100%เลยอะอยากจะรู้บอกว่าชัดเจนเพื่อความมั่นใจมากยิ่งขึ้น สมัยต้องสวยแบบมั่นใจนะคะ ก็เลยต้องถามพี่ตีแล้วก็พี่เจี๊ยบนิดนึงนะคะอ่ะก่อนอื่นแนะนำก่อนดีกว่านะคะ ก็คือพี่ตีเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
ความสวยความงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนสาวสวยคนนี้แม่เป็นเภสัชกรที่สวยมาก ผิวออร่าแบบสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่เจี๊ยบนั่นเองเป็นเภสัชกรหญิงนะคะคร่ำหวอดในวงการนี้อยู่แล้ว ทีนี้แหละอยากจะรู้ว่าตัวนี้ดียังไงทำไมต้องทานตัวนี้คะ
ครับ Amore เนี่ยแปลว่าความรักเขาต้องการ
อ่า
พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ออกมาให้กับผู้บริโภคเอาความรักดีๆให้กับผู้บริโภคแล้วถามว่าเขาต้องการผลิตภัณฑ์อะไรก็บอกว่าเขาอยากได้คอลลาเจนและคอลลาเจนที่ดีที่สุดในโลกด้วยเพื่อให้คนไทยได้บ้ริโภคในสิ่งที่ดี
ค่ะ อืม โอ ดีที่สุดในโลกเลยอืม
ครับ คอลลาเจนที่เลือกมาเนี่ยอย่างที่บอกคือของเราในหนึ่งคือแหล่งที่ดีแหล่งน้ำที่ดีสะอาดปลอดภัยที่ไม่มีอุตสาหกรรมหนัก
อืม ค่ะ
อย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองคือโปรตีนสูง 95% นะครับอย่างที่สามนี่สำคัญมากต้องปลอดภัยการันตีโดยทางอเมริกาได้ไอตัว
ค่ะ
GRAS คือเป็นมาตรฐานที่ไม่ได้เด็กทารกก็ทานได้
อ่าฮะ อ๋อเหรอคะ
เมืองนอกนี่ใส่คอลลาเจนในนมเด็กนะครับ
ค่ะ
นี่สเปคเดียวกันเลย
สีสันสดใสด้วยอ่ะเดี๋ยวชิมเลยแล้วกันเนาะ
ครับ หอมไหมครับ
อืมหอมเหมือนกินน้ำองุ่นเลยอ่ะเหมือนน้ำผลไม้ไม่มีกลิ่นคาวด้วย
อร่อยไหมครับ และที่สำคัญสุดๆเลยนะครับคอลลาเจนผมคือเป็นระดับ
ค่ะ
ไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์หมายความว่าอะไรกินแล้วดูดซึมทันทีครับ
ค่ะ อ๋อ
กินแล้วไม่สะสม
อุ้ยอยากจะรู้ว่าส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยยังไงบ้างนะคะ อย่างตัวแรกก่อนเลย Hydrolyzed Fish Collagen
คอลลาเจนเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณและยิ่งเราอายุมากขึ้น 20 ปีขึ้นไปเนี่ยการสร้างคอลลาเจนเราลดลงแล้ว เราก็ควรจะมีการเติมคอลลาเจนเข้าไปให้ผิวของเราเนาะทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่นเนียนใสกระชับนะคะ
ค่ะ นี่เลยนะคะอ่ะมาตัวที่สอง L-cysteine ตัวนี้มันช่วยเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ซิสเทอีนนี่มันก็จะเป็นโมเลกุลตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นกรดอะมิโนเนาะจะเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนทำให้ผิวของเราเนี่ยมาไม่หมองคล้ำนะคะ
ค่ะ
กระจ่างใสได้
ค่ะ อ่ะมาตัวที่สามค่ะ สารสกัดจาก acerola cherry
acerola cherry อันนี้จะเป็นพวกผลไม้นะคะตระกูลที่มีวิตามินซีสูง
ค่ะ
จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว
อืม
เวลาเรามีแผลต่างๆเนี่ยก็ทำให้หายเร็วขึ้น
ค่ะ อืม เราก็ยังมีในส่วนของอินูลินอีกค่ะ
ครับ
อินูลินช่วยเรื่องการขับถ่ายเลย ตัวนี้มันจะไปเสริมตัวจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เรานะคะ พวกพรีไบโอติกทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นปกติ
ค่ะ
ไม่มีสิ่งตกค้างในร่างกาย ผิวเราก็จะสวยใสเนาะ
ถึงว่าบางคนที่ไม่ค่อยถ่าย
ถ่ายไม่ค่อยถ่ายใช่
ผิวพรรณก็จะไม่ผ่องใส
<laughs> ไม่สดใส
ต้องครับ
สุข
อันต่อมาเลยค่ะ แอลกลูตามีนค่ะ
เยอะ แอลกลูตามีน อันนี้มันจะเป็นสารที่เหมือนช่วยกระตุ้นการหลั่ง growth hormone ช่วยทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราในร่างกายเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนในการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ ตัวนี้
อ๋อนะคะ นี่ เราเอาทุกตัวเลยนะคะคุณผู้ชมอ่ะ
แต่ละตัวนี้เด็ดๆทั้งนั้น โอเค
โซเดียมแอสคอเบตค่ะ
โซเดียม ascorbate ต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน ช่วยในเรื่องความกระจ่างใส
ค่ะ
สมานพวกรอยแผลเป็นทานเข้าไปทำให้แผลหายเร็ว
ตัวต่อมาเลยค่ะ สารสกัดจากเปลือกสนค่ะ
จากเปลือกสนตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวกสร้างเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็นกลุ่มของ anti-aging เนาะจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องชะลอความเสื่อมของเซลล์ทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรงยืดหยุ่นแล้วก็มีความกระชับ
ค่ะ ริ้วรอยอะคะ
ใช่
ช่วยไหมคะ
ช่วยด้วยช่วยทำให้ริ้วรอยเรา
ช่วยด้วยโอ้โห
จากที่มีก็คือจะจางลงเนาะทำให้ผิวเนียนเรียบขึ้น
ค่ะตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้อยากรู้จริงๆ โคเอนไซม์ Q10 อันนี้ได้ยินบ่อย
ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนช่วยสารที่เสริมสร้างพลังงานให้เซลล์เรานะคะแล้วก็จะช่วยเป็นเหมือนเกราะป้องกันเซลล์ไม่ให้ตัวอนุมูลอิสระเข้ามาทำลายทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่มีเกิดริ้วรอยหรือว่ารอยเหี่ยวย่นต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ากินคอลลาเจนแล้วจะอ้วน อันนี้จริงไหมคะ
ครับ ตอบตามความจริงคือกินแล้วอ้วนจริงครับถ้าเขาใช้คอลลาเจนระดับใหญ่กินแล้วแบบไม่ดูดซึมทั้งหมด
ฮะ อืม
มันก็คือไอ้ที่เหลือก็คือไปเกาะสะสม แต่คอลลาเจนของเราคือเกรดพรีเมียมที่บอกไม่มีการสะสม
ค่ะ
เพราะมันเป็นระดับไตและไดเปปไทด์เล็กกว่า
อ๋อ
hydrolysate คอลลาเจนทั่วไป
ค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันควรจะกินแบบช่วงเวลาไหนอะ
ค่ะทานช่วงท้องว่างจะทำให้ดูดซึมได้ดีที่สุดเนาะอาจจะเป็นช่วงก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนตอนเช้าเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยมั่นใจเลยว่าอู้จะสวยแบบไร้ผลข้างเคียงนะคะ คราวนี้ได้คำตอบแบบชัดเจน 100% เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวอู้จะไปคุยกับบลูแล้วก็ไผ่กันต่อดีกว่า วันนี้ขอบคุณนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ได้ฟังรายละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญอย่างครบถ้วนเลยนะคะ คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะสวยแบบปลอดภัย อยากจะรู้รายละเอียดนะคะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมีกี่ซอง
อืม ค่ะ
แล้วทานยังไงคะเวลาไหนบ้าง
ค่ะ ก็ Amore Collagen Plus แล้วนะคะ1 กล่องก็มีทั้งหมด
ค่ะ
15 ซองค่ะ
5 ซอง
ค่ะ
ซึ่งวิธีทานก็ทานง่ายๆนะคะ ก็คือดื่มก่อนนอนท้องว่างตื่นมาจะรู้สึกสดชื่น
ก่อนนอน
ผิวจะนุ่มขึ้นเลยเน้นนิดนึงว่าจริงๆบ้านเราเนี่ยเข้าใจเลยว่าแดดร้อน อากาศร้อนแล้วก็แดดจ้ามากฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย
อ๋อฮะ
Amore Collagen Plus ช่วยได้ค่ะ เพราะมีสารสกัดที่ผู้เชี่ยวชาญบอกแล้วเนาะมีเปลือกสนฝรั่งเศสที่จะช่วยได้เลย
ค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความหมองคล้ำนะคะรอยฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ริ้วรอยเอาล่ะยังไงใครที่สนใจอยากจะสวยแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลย เริ่มสวยกันได้ตั้งแต่วันนี้อย่ารอช้าเดี๋ยวสวยไม่ทันคนอื่นเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆนะคะ จากไผ่แล้วก็บลูนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ